ค่ะก็วันนี้เป็นงานเปิดตัว Morning Coin ของแอปรู้ใจนะคะของ เอส ซี เอส ซึ่งออมอ่ะเป็นลูกบ้านอยู่แล้ว แล้วเรามีประสบการณ์ในการใช้งานอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็แบบ เหมือนได้เจอผู้บริหารด้วย แล้วก็มาแสดงความยินดีด้วยกับกับ Morning Coin นะคะที่ที่ได้ใช้ในแอปรู้ใจ ซึ่งออมคิดว่ามันมันคุ้มค่ามากๆเลยอ่ะแทนที่แบบเราจะได้ใช้เฉยอยู่ดีเราได้ reward เป็น Morning Coin กลับมาด้วย เรารู้สึกว่าเอ้ยเอาไปแลกนั่นแลกนี่ได้ หรือว่าจะเป็นแบบค่าบริการส่วนลดต่างๆ เวลาที่เราต้องแบบทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้
แอปนี้
ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยสำหรับลูกบ้านค่ะ
เรียกว่าคุ้มเลย
คุ้มมาก
เออแอปนี้มันใช้งานง่ายไงสะดวกสบายสำหรับลูกบ้านยังไง
ใช่ เอาอย่างนี้ก็คืออย่างอย่างออมอะเป็นผู้หญิงก็จะไม่ค่อยรู้ว่าเฮ้ยวันวันเออปีปีนึงอ่ะจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับบ้านด้วย อย่างบ้านมันจะต้องมีแบบ ทำความสะอาดบ่อเกรอะเธอบ่อเกรอะคืออะไรฉันไม่รู้เลย แต่วันหนึ่งมีคนโทรมาเออคุณออมครับจากแอปรู้ใจนะคะต้องทำความสะอาดบ่อเกรอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดีจังเลยอ่ะถ้าเกิดไม่มีแอปรู้ใจอ่ะคือบ่อเกรอะยังต้องเป็นบ่อเกรอะยังไงแล้วฉันจะอาบน้ำยังไงทั้งปีแบบเป็นแบบสกปรกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวไงไม่ว่าจะเป็นการฉีดปลวกนั่นโน่นนี่มันเป็นอะไรที่เราแบบ ไม่รู้แล้วต้องทำเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ๆไฟในบ้านดับตามได้ไหม
อะไรนะคะ
อยู่ๆไฟในบ้านดับตามได้ไหม
ได้ดีได้ทุกอย่างเลย
อ่าจริงเหรอ
แล้วแบบโหวันงานเทศกาลต่างๆ
ได้ขึ้นแรกแรกอ้อมจ๋าโทษนะ
หนูขอโทษที่รบกวน
เอาเออเอาเอาหนึ่งขั้นหนึ่งขั้น
อ่ะ
อ่ะขั้นหนึ่งขั้นแรกขั้นแรกเออ perfect
ได้หนึ่งขั้นหนึ่งขั้นเดียวเออเออ
ก็สูง
ร้อยแปดสิบห้า
เหมือนกันเลย
สูงไปเหรอ
เหมือนเดิมแหละ
หรือว่าถอดส้นสูง
เออถอดรองเท้าถอดรองเท้าไงออน
เออเธอลองถอด
เราใส่ส้นสูง
เออเธอถอด
เธอเอาไงดี
เธอ
เธอถอดรองเท้าไหมล่ะ
หรือเราเริ่มสัมภาษณ์กันใหม่เลยไหมตั้งแต่แรก
ไม่ไม่มันเป็นเรื่องงานอยู่ได้อยู่เมื่อกี้
แต่เดได้อยู่
เธอจะถอดหรือเธอจะยืนเหมือนเดิม
เออเธอเธอจะถอดหรือจะยืนเหมือนเดิม
ถอดรองเท้าเหรอ
ถ้าถอดอะพอดี
ให้ให้เธอเลือกเธอจะยืนเหมือนเดิมหรือเธอจะถอด
ถอดรองเท้า
อ่าโอเค
อ่าถอดเธอถอดเธอถอด
เออ
อ่า
พอไว้ก่อนพอไว้ก่อน
อ่าพอไว้ก่อน
แป๊บหนึ่งนะคุณอย่าเพิ่งอย่า
ไม่เดี๋ยวเอาใหม่
ได้กับเรา
ยังยังไม่ได้เข้าประเด็น
เอ็นดูความออมสุชา
อ้าวมีสดด้วยเหรอ มีสดด้วยเหรอ
เออ
เออ
สวยแล้วค่ะ
มันต้องแบบนี้ ลงจากตึกแล้วค่ะ
อ่ะ action
อ่า action
อ่ะแอปพลิเคชันนี้มันดียังไงนะคุณ
ค่ะเออ
เอาคำถามเริ่มใหม่เลยนะคะ เริ่ม
เออ
นิดนึงนิด
ใหม่เลยนะ
เออแอปนี้ดียังไง
นึงนิดนึงความ
อ่านิดนึง
บ้างคะ
คือแอปพลิเคชันเอ่อรู้ใจ
คุณรู้จัก
แอปพลิเคชันรู้ใจค่ะ คือสำหรับออมอะมันตอบโจทย์มาก คือทุกอย่างที่เป็น cycle ของการ maintenance บ้านอะคือเขาจะเตือนเราในนั้นเลย หรือว่าจะมีผู้ช่วยที่แบบสามารถเขาจะโทรมาบอกเราเลยอะค่ะว่า วันวันหนึ่งอะเราต้องทำอะไรบ้างหรือ
อ่า
ครบรอบปีอะต้องทำอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งงานสวนอะงานสวนของบ้านเราเราเราแบบไม่ได้อยากจ้างคนสวนที่แบบรายเดือนหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ก็เราก็สามารถทำ booking ในนะในนั้นในแอปได้เลย ซึ่งออมคิดว่า
เขาจะมาไหม
ใช่เขาจะมาแบบที่บ้านเราตามตามนัดเลยอะ
เรียกว่าแอปเดียวครบ
แอปเดียวครบ
มีสิทธิพิเศษด้วยคุณ
ทุกอย่าง มีสิทธิพิเศษก็คือแบบ Morning Call เอาไปแบบ ไปแลกการบริการต่างๆลุ้นรางวัลได้อีกอะไรใด
อ่าลุ้นรางวัลได้อีก
ๆ ซึ่งแบบเรารู้สึกว่ามันมากกว่าการซื้อบ้านแล้ว
อ่าใช้งานสะดวกไหมออม
เออ
<laughs> การใช้งานคือสะดวกมากค่ะ คือยิ่งแบบเอาว่าเด็กๆรุ่นใหม่อ่ะก็สามารถแบบมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขาด้วยค่ะหรือว่าผู้ใหญ่ที่บ้านอย่างคุณพ่อออมอ่ะเขาก็เขาก็ใช้เป็นเป็นคนสอนออมด้วยซ้ำ
อ่า
ได้ลองจิ้มแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
อ่าใช่ หืม
ได้ลองจิ้มแอปพลิเคชันแล้วเนาะ
ลองแล้วลองแล้ว
ใช่ต้องรีบแบบโหลด Morning Coin เลยเพราะวันนี้ได้ห้าห้าสิบ
เอ อ
อ่าเอาไปเลย
เอ้ยห้าพันห้าพัน coin
อ่า
ใช่
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ฝากหน่อยค่ะสำหรับ
ฝากนิดนึงค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
ใครที่อยากอ่ะอยากซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง
เอส ซีเอส นิดนึง
<laughs> ดูใหญ่นะ <laughs> ก็ขอฝากโครงการ
เออ
เอส ซี Asset ด้วยนะคะ
เป็นเจ้าของ
<laughs> ไม่ใช่อ่าขอฝากโครงการ เอส ซี Asset ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแอปรู้ใจด้วยนะคะ ก็คือใครที่แบบสนใจแบบกำลังมองหา บ้านแล้วก็ บ้านที่มี community ดีๆนะคะ ออมก็อยากแนะนำให้มาลองดูบ้านของในเครือ เอส ซี Asset นะ มีหลายโครงการมากๆนะคะ แล้วทุกโครงการไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือเป็นบ้านเนี่ย ก็จะได้ ได้สิทธิพิเศษอะในการเหมือนเรามีผู้ช่วยอะค่ะ ก็คือแอปรู้ใจเนี่ยมาช่วยดูแลบ้าน หลังจากเราซื้อบ้านไปเราก็มีผู้ช่วยในการดูแลบ้านด้วย ซึ่งออมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับลูกบ้านนะคะ หลังจากที่ออมลองใช้งานมาแล้วสามปีนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหาอยู่
อ่า
อยากให้เปิดใจให้กับบ้านของ เอส ซี Asset นะคะ
อ่ะออมทำถึงเรื่องที่เราแต่งหน้าใช่ไหมอุทาหรณ์
อุทาหรณ์เลยค่ะอืม
อ๋อ
เออ
อุทาหรณ์
ยังไงครับ
ยังมีรอยอยู่เลยเห็นปะคะ
เออ
คือปกติออมเป็นคนที่แพ้อะไร ยากมากเลยนะคะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยแพ้อะไรอะ
ค่ะ
ชนะมาตลอดแบบว่าเรื่องไม่ว่าจะครีมหรือว่าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะออมก็แปลกใจว่าทำไมออมอะอยู่ดีแบบผดออมขึ้น ก็เลยเออเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าวันนั้นออมเป็นไข้ใช่ไหมออมก็คิดว่าออมอะไข้แตกแล้วแบบมันจะเป็นแบบแตกออกมาที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เลยไปถามทุกคนเขาบอกว่าไข้แตกไม่มีผื่นที่หน้า
เออ
<laughs> ก็เลยทำอะไรอ่ะอ๋อ วันนั้นก็คือลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางไปแล้วออกไปข้างนอกต้องแบบไปไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีลิปสติกอยู่อยู่แท่งหนึ่งออมก็เลยเอามาทาปากทาแก้มทาตาคือแท่งเดียวไงเออคอนเทนต์เนาะสาย content creator แล้วก็อุ้ยสวยงามเวลาทำคอนเทนต์แล้วผ่านมาวันหนึ่งมันก็เลย ผื่นขึ้นนะคะ
เออ
เราก็เลยโทรไปถามเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ที่ที่เป็น อาร์ แอนด์ ดี ให้กับแบรนด์เครื่องสำอางที่ออมทำอยู่อะค่ะลิปสติกไม่ใช่แบรนด์ฟินบิวตี้นะคะทุกคน
เออ
<laughs> เป็นแบรนด์อื่นนะคะ
เออ
แบรนด์ฟินยังไม่มีนะคะก็คือโทรไปถามเขาก็บอกว่า คือลิปสติกอะมันจะมีแว็กซ์มีอะไรที่มันไม่เข้ากับหน้าเราที่แบบแว็กซ์ที่มันแบบเกาะปากแต่ว่าเวลาทาแก้มทาอะไรอะมันจะไม่ไม่ support กันมันจะอุดตัน ค่ะ
ตอนนั้น
ก็เลยเป็นจุดจบของสายคอนเทนต์ไปเลย
ก็เลยเอาทำ จุดจบสายคอนเทนต์แล้วก็เลยมาทำคลิปเตือนเลยว่าแบบระวังระวังกันหน่อยนะเพราะว่าถ้าเราจะใช้อ่ะอาจจะต้องใช้แบบแนว
เออ
lip and cheek อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้ไปหาหมอผิวหนังไหมออม
ไม่ได้ไปค่ะก็คือทาครีมแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเอาค่ะ
ตอนที่ผื่นขึ้นตกใจไหม
ก็ต ตกใจค่ะ แต่แค่งงมากกว่าว่าจะไปทำอะไรมาปกติแบบร้อยวันพันปีไม่เคยไม่เคยเป็นผื่นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิตกถึงขั้นกลัวหน้าจะพังไหมคุณ
เออบอกว่าพัง เสียโฉมอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนนะ คงวิตกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงเนี้ยแบบไม่ไม่ได้ถ่ายละครเนี่ยยังเป็นช่วงพักช่วงเบรกแล้วไม่ต้องไม่ต้องใช้หน้า
เออ
ก็เลยโอเคดีแล้วไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้วิตก
นอกจากผื่น
แต่เรา
เยอะค่ะ
นอกจากผื่นมันขึ้นมันมีอาการ
ไม่กังวลเหรอถึงขั้นต้องไปหาหมอหรือว่าอะไรเผื่อว่ามันจะมีมีเอฟเฟกต์
เออ
คือเราก็คิดว่ามันก็น่าจะหายเองได้แหละ
อะไรมากกว่าเดิม
อืม
ใช่ค่ะ
นอกจากมันผดขึ้นแล้วมันมีอาการคันเกิดขึ้นไหมครับบนหน้า
คันแล้วก็ผดขึ้นค่ะ
อืม
มันเกิดจากการที่แว็กซ์ที่มันอยู่ในตัวลิปสติกอะค่ะ มันไปเคลือบตามรูขุมขนที่หน้าเรา
อืม
ใช่ มันก็เกิดการอุดตันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราออกไปข้างนอกมันเจอฝุ่นเจออะไรมันก็ยิ่งสะสมอะค่ะ
อืม
ซึ่งออมก็คิดว่าหลาย ๆ คนอะน่าจะยังไม่รู้นะ ว่าลิปสติกกับมันทาหน้าไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยออกมาทำคลิปค่ะ
อืมเข็ดเลยไหมคะไม่ไม่ไม่ทาเลยไหมครับออม
เข็ดเลยเพราะกว่าจะหายมันนานนะคะ
เออ
กว่าจะหายก็คือแบบนี่ออมว่าสองอาทิตย์แล้วมันยังเหลือร่องรอยอยู่เลยอะค่ะ
อืม
ต้องระวังเนาะ
หรือถ้าอยากใครอยากลองทำอาจจะต้องเลือกที่มันแบบสามารถ
ใช่ ถ้าใครอยากลองทำจริง ๆ มันก็มีแบบลิปสติกที่เป็น lip and cheek อะไรอย่างเงี้ยที่สามารถทาได้ทั้งแก้มทั้งปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลังจากโพสต์คลิปไปมีแบบว่าแฟนๆเข้ามาแบบมีเคสเดียวกับออมเกิดขึ้นไหมคุณ
คือออมแบบเซอร์ไพรส์มากมีคนทำแบบออมเยอะมาก คือออมคิดว่าแบบว่าเขาอาจจะทาแค่ในคอนเทนต์แต่ชีวิตจริงเขาก็ทา
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเขายังผื่นขึ้นอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาบอกนะคะว่า เออเป็นเหมือนกันเลยเป็นเพราะลิปสติกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอยากจะเตือนอะไรคนที่ยังไม่รู้บ้างออมค่ะเออ
ค่ะก็ก็ขอเตือนแล้วกันนะคะ ใครที่แบบว่ายังแบบเอาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยมาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยออมก็คิดว่าให้หยุดเถอะเพราะว่าจริงๆแล้วแบบลิปสติกอ่ะเขาน่าจะ support แค่ปาก หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ทาหน้าจริงๆอ่ะอาจจะต้องใช้ที่เป็น lip and cheek นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ความรักเป็นไงบ้างจ้าออมช่วงนี้แหมสักหน่อยเราไม่ได้คุยกันนานแล้วเออ
เอ๊ะวงวงวงมาวงมา
สักหน่อยเดี๋ยวความ
ความรักเป็นไงบ้าง
ไม่ได้คุย
ลงความ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคุณ
กันนาน
อืม
ตอนนี้ก็ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ happy เหมือนเดิมใช่ค่ะ
ไม่เพิ่มเติมเหรอครับ
เออไม่มีเพิ่มเติมบ้างเหรอ
<laughs> อยากอยากเพิ่มไวๆไหม
เพิ่มเติมคืออะไร
เออใช่
อยากอยาก ส่วนตัวอยากมีความเพิ่มเติมไวๆไหมคุณ
ภารกิจ
เออ
ส่วนตัวก็มีความสุขดีนะ
เออ
เออ
แต่นักข่าวดูบิ้วเหลือเกิน
เออ
นักข่าวอยากอาจจะมีงานงานแต่งงานเธอ
อยากไปงานแต่งออมสุชา
โอ
อะไรเงี้ย้
ยขอบคุณค่ะก็
อืม
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสอย่างนั้น <laughs> จะเป็นอะไรอะเธอ
ไม่ใช่เหตุแต่ขยับว่าคำถาม
ขยับไปขยับมา ก็ถ้าถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวก็
จริงเขาเขามีเริ่ม
อ่ะเอ๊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 ะมีอะไรแปลกๆอยู่ในเนี่ย
เออ เขามีเริ่มเกินเกินอะไรอย่างนี้หรือยังฮะ
<laughs>
คือเราก็คุยคุยกันอยู่แล้วแหละเออคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ถึง timing นั้นรอรอก่อนรอก่อน
อ้าวจริงเหรอ
แสดงว่าเขาเกินบ่อยเหมือนกัน
ฮะ
เขาเกินบ่อย
<laughs> ก็ก็มีบ้างค่ะ
มีกางนิ้วสยายนิ้วให้เขาเห็นไหมครับว่ามัน
ใช่
นิ้วมันยังว่างอยู
เออว่างแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ
่
ค่ะ <laughs> ก็แซวๆบ้างมีก็แบบมีแซวๆเนี่ย
<laughs> เออ นี่ไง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 ยกนู่นยกนี่
แต่เล็บสวยทุกวันใช่ไหม
ก็สวยทุกวัน
เออ
ก็ไม่อยากไปแบบพูดอะไรบ่อยๆนึกออกไหมแล้วก็แบบว่าอยู่กันไปแบบนี้ก็ก็
อา
happy ถ้าถึงถึง timing จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นแหละ
timing มันคือ
เออ ใช่
อีกนานไหมสำหรับเราเอง
ไม่รู้
หรือจริงๆถ้าเกิดว่าถ้าเกิด
อา เราเคยคิดไว้ไหมออมว่า เออ ช่วงเวลาวัยเท่านี้โอเคแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
คือมันคิดแล้วมันก็ขยับไปเรื่อยๆ
แสดงว่าตอนนี้คือรอเขามาคุกเข่า
<laughs> ฮะก็แล้วแต่พี่แอมเลยเพราะว่า
อันนี้คือฝากบอก
เอา
เออ ฝากบอก
ไม่ใช่อะไรหรอกช่วงนี้เห็นงานเยอะอ่ะ
หลายอย่าง
เออ
อืมเห็นพี่แอมงานเยอะทำงานเยอะก็แบบให้เขาทำงานไปก่อน
เยอะ
อา ให้เขาโฟกัสเรื่องงาน
แล้ว
โฟกัสไปก่อน
ไปก่อน
แล้วถ้าเขาพร้อมล่ะคะเราพร้อมไปด้วยปะ
หืม
ถ้าเกิดเขาขอจริงๆเราพร้อมไหมคะ
ถ้าเขาพร้อมอ่ะเออเราเราจะพร้อมไปด้วยกับเขาปะ
พร้อมตั้งนานแล้ว
อา
เอ้
หาพร้อมนะ
อันนี้บอกอีกแล้วบอกอีกแล้ว
ย บอกบอกพี่ๆนะคะ
อ๋ออันนี้ก็บอกเขาว่าเรา
ใช
พร้อมนานแล้ว
พร้อม
่
เนาะ
บอกพี่ๆนะคะบอกบอกกันเองอะไร
เอ
อ่ะจริงๆอันนี้
อย่างเงี้ย
อ
อยากบอกเขาไหมคะถ้าเขาก็ดูอยู่ว่าพร้อมแล้ว
ทำไมต้องชงขนาดนี้ด้วยนี่มันงาน เอส ซี เอสนะ
เอ
อา
เออฉันฉันอยากเห็นเธอแต่งงาน
อ
อุ้ยเป็นบ้านที่เขาช่วยเลือกด้วยนะ
แล้วไง
นี่ไง
จริงเหรอ เออจริงเหรอ
เขาบอกว่าคุ้มค่า
เหรอ
พี่แอ
เออ
พี่แอมพี่แอมช่วยเลือก
มบอกว่าคุ้มค่า พี่แอม confirm
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อา
พี่แอม confirm เราวันนั้นก็เลยอู้ซื้อเลยเพราะว่าพี่แอมแบบช่วยคิดมาแล้วเออ
เออ
แล้วแล้วมีซ้อมเลี้ยงหลานไปอยู่กับเด็กไปอะไรอย่างนี้ลูกๆเพื่อนเยอะแยะแล้วเนาะตอนเนี้ย
เออหลายคนแซวว่าเราซ้อมเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ซ้อมเลี้ยงหลานซ้อมเลี้ยงหมาเออก็แบบว่า ไม่รู้จะพูดอะไรอะ
แสดงว่าแสดงว่า
งานพอลงงานจริงแล้วเป็นไงสนุกไหมกับการเลี้ยง
หลายคนบอก
อืม
เด็กเลี้ยงหมาหรือว่าอะไรหรือว่ามันไม่ใช่ทางเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ทาง <laughs> ยังรู้สึกว่าอุ๊ยยังยังอยากทำงานน่ะคือเราเป็นมนุษย์ที่ชินกับการ
ทำงาน
ทำงานมากๆแล้วเราก็ไม่คุ้นที่จะที่จะเหมือน full time ในการดูแลเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าโอกะเวลาเราเลี้ยงหลานเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุ้นเคยที่อยู่รอบๆตัวเราเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ไหมแล้วก็เล่นกับเขามันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงที่
แล้วได้ถาม feeling เพื่อนๆมั้งล่ะแอร์เอยอะไรเอยเขาก็แบบเปลี่ยน look จากแบบ working ไว้มาเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเหนื่อยมากพี่แอร์บอกเหนื่อยมากบอกว่าออมพี่ทำงานมาทั้งชีวิตอ่ะไม่เท่ากับพี่มีลูกคนเดียวเลยอ่ะ
ทำให้เรากลัวไหม
กลัวเลยกลัวเลยบอกว่าพี่แอร์พูดให้ออมกลัวปะเนี่ยคืออะไรอ่ะบอกว่ากลัวการแบบมีลูกแล้วค่ะ
ชอบเด็กผู้หญิงหรือชอบเด็กผู้ชายคะ
คิดได้ไงเนี่ยไหลไปเรื่อยเลยเนี่ยคำถามไหลไปเรื่อยเลยเนี่ย
หรือว่าชอบทั้งคู
เราเก่ง่มากเลย
หรือว่าชอบทั้งคู่
จินตนาการ
จริงๆที่บ้านมีเร่งมีถามไหมคะเรื่องแต่งงาน
อืม
คือถามตั้งแต่แรกๆแล้วแหละเอาจริงๆหลังๆก็ไม่มีใครถามแล้ว
อ่าอ่า
เลิกแล้ว
หลังๆก็เอาแล้วแต่พวกเธอสองคนละกัน
อ่า
เอ อ
เออแรกๆเขาก็ถามก็จนเบื่อแล้ว
อ่า
อันนี้ก็รอแค่เขาแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ ฮะ
รอแค่มาคุกเข่าเนาะ
รอค่ะรอรอรอพี่แอม
เออ
อ่า
เออแล้วแล้วแต่เขาอะเอามาแล้วแต่เขายังไงก็ได้
อ่า
รอได้
อืม
แล้ววันนี้ก็มาแล้วค่ะ
เสมอ รอได้เสมอ
อุ้ย
มาแล้ว
ยังไงคะ
<laughs>
<laughs> รอนี่
โอเคจ้าเนาะ
อ่า
โอเคเอา
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สุชาค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งเท่าขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็
ขึ้นอีกชั้นหนึ่งไหม
อินเสิร์ตเลย
ไม่ไม่ถ่ายรูป